โควิด สิบเก้า สอนให้เรารู้ว่า ข้อที่หนึ่ง เมื่อมีเงิน ควรที่จะเก็บเงินเอาไว้บ้าง เมื่อเจอวิกฤต คนที่มีเงินเก็บ กับคนที่ไม่มีเงินเก็บเลย ความทุกข์ต่างกันมากมาย สวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันพฤหัส สีแสดสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เปิดด้วยบทความดีๆนะคะ จากผู้เขียนท่านหนึ่ง เขียนได้ดีมากๆ โดนใจป้าหมอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายข้อแล้วเดี๋ยวก็จะทยอยมาพูดในต้นคลิปให้กับพี่น้องได้ฟังนะคะ เผื่อว่าพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้ไม่ได้อ่านบทความนี้นะคะ สองข้อในวันนี้นะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะ ในวันนี้มาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ พี่น้องนะ มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องนะ ดูดวงโดยรวมค่ะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องที่รักนะ มาดูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โอเคขึ้นนะคะ เอ่อ มีความรู้สึกว่าเรื่องของการเงินนั้นเนี่ย ยังคงที่จะมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็ได้ใช้จ่ายอย่าง อย่างไม่ติดขัดสักเท่าไหร่นะคะ ในขณะเดียวกันก็ยังมีพันธะมีภาระที่จะต้องใช้นะ ในส่วนของ พี่น้องวันอาทิตย์นั้น ทั้งที่ผ่านมานะคะ ก็คือเมื่อวานและก็ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ายังคงที่จะไม่มีอะไรที่มัน มันน่าจะตึงเครียดสักเท่าไหร่นะคะ ยังคงที่จะ กินดีอยู่ดีอยู่ในณขณะนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินหรือการงานนั้นมีความรู้สึกว่าบางท่านก็ยังคงมีงานทำอยู่ บางท่านก็ยังเก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ ยังคงที่จะ ทำงานที่บ้านหรือพักงานนะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตือนนะคะ พี่น้องนะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ก็ ให้ ถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราตัดสินใจด้วย เหตุผลนะคะ แล้วก็ข้อมูลเนาะ เราอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ บางท่านอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะ อย่างเร่งด่วนนะ ด้วยภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับไพ่ตัวนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์เป็นหลักนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกิดขึ้นเนี่ย ให้พี่น้องวันอาทิตย์เนี่ย ใช้ข้อมูลแล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ ในการตัดสินใจนะ โอเค พี่น้องวันอาทิตย์ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ นะคะ Temperance ขึ้นนั้นเนี่ยก็หมายความว่ายังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังคงไม่นิ่งในสถานการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องข้อมูล หรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นยังคงเวียนวนเวียนอยู่กับที่อยู่กับเรื่องเดิมๆอยู่กับที่เดิมๆนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะทำใจเย็นๆร่มๆนะประเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายละนะอีกไม่นานนี่แหละนะเพราะฉะนั้นป้าหมอก็อยากจะฝากเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวคือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ อ่าพี่น้องวันจันทร์ถ้าทำงานอยู่ก็ยังคงที่จะยุ่งอีรุงตุงนังนะคะในระบบงานนะ ในระบบงานหรือในส่วนของกิจการนะ ในส่วนของกิจการก็คือหมายความว่าเราอาจจะ ต้องให้ นะคะลูกจ้างของเราเนี่ย บริวารของเราอ่ะท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย ต้องหยุดงานก่อนนะเนื่องจากว่าเราไม่ไหว และ ยังคงที่จะต้องรับงานไว้เองนะคะแล้วก็ ถ่ายงานนั้นให้กับบริวารที่ยังเหลือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับบริวารที่ยังเหลือเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าเขาไม่โอเคกับเรานะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นยังคงที่จะต้องระมัดระวังในส่วนของบริวารนะคะอย่างนี้นะ และก็ยังคงที่จะมีความรู้สึกว่า ในส่วนงานในกิจการ ยังไม่มีความมั่นคงชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ ส่วนในวันพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะคลี่คลายนะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะคะในเรื่องของการงานนะเพราะว่ายังคงเป็นราชาถือไม้เท้าอยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์แล้วก็ให้ลดในเรื่องของความวิตกกังวลหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะอ่าเอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องวันจันทร์น่ะทำหน้าที่อะไรอยู่ก็ทำมันให้เต็มที่นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าอะไรมากมายนะอ่าแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะสำหรับเดอะมูนนะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์วันจันทร์นั้นเนี่ย อุดมสมบูรณ์แน่นะคะเคลื่อนดีแน่และก็จะตั้งดีในทุกๆเรื่องนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานกิจการการเงินบริวารนะคะหรือไม่ก็ส่วนของทรัพย์สินนะต่อไปนี้นะคะเร็วๆนี้ด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะอดทนรอนิดนึงนะคะพบทางออกหมดเลยทุกเรื่องนะคะให้เราใจเย็นๆร่มๆนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขแปดและก็มีเลขสองนะคะมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขแปดและก็มีเลขสองนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับ พี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนบ้างดูกันนะคะ อ่า พี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยสองไม้เท้าเจ็ดไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญฮะยังคงทำงานอยู่ พี่น้องวันอังคารเริ่มดีนะคะ ยังคงทำงานอยู่ ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุน ยังคงเจรจาต่อรองประสานงานเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับสินค้านะคะ อ่า อย่างนี้แล้วก็ลุยๆงานอยู่นะคะ และก็มีความรู้สึกว่ายังจะต้องเจรจาต่อรองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินถ้ามีนะในลักษณะนี้ ในขณะเดียวกันก็คือพี่น้องวันอังคารยังคงมี เครดิตในเรื่องของหนี้สินหรือในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ พี่น้องนะ เพราะฉะนั้น เอ่อยังมีคนช่วยเหลือเราเรื่องเงินนะ อย่าวิตกกังวลนะคะสำหรับ หกเหรียญนะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่น้องนะ โรคเก่าจะกำเริบนะแบบนี้นะ แล้วก็ใน พี่น้องวันอังคารบางท่านนั้นยังคงวิตกกังวลอยู่นะคะ แล้วก็ตึงเครียดมากมายนะ เพราะฉะนั้นให้ปล่อยวางนะคะ พี่น้องนะ เป็นหนทางที่ดีที่สุดค่ะ ณ ขณะนี้นะคะ พี่น้องวันอังคาร มาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องคะมีเลขสองมีเลขเจ็ดมีเลขหกและก็มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขสองมีเลขเจ็ดมีเลขหกและก็มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้าง สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องคะอ่า พี่น้องวันพุธกลางวันเริ่มดีแล้วนะคะเอาละเริ่มดีแล้วนะคะอ่าและก็ อ่าและก็มีความรู้สึกว่า เอ่อพี่น้องวันอังคารนะคะเออพี่น้องวันพุธ พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีความรู้สึกว่า อุดมสมบูรณ์ขึ้นควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ดีขึ้นนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นยังคงที่จะคิดความหลังแล้วก็วิตกกังวลนะคะอ่าเป็นห่วงนะคนรักของเราเนี่ยเห็นไหมคะคนรักของเราและก็มีความรู้สึกว่า พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะแบบฟุกๆหรือแบบที่อะไรที่มันสิ้นหวังไปแล้วก็จะได้คำตอบนะคะ แล้วก็โชคดีคือหนึ่งเหรียญโตๆนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะพี่น้องนะในนี้ก็คือหมายความว่าเรามีโชคมีลาภเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็แล้วแต่นะคะพี่น้องโอเคดีด้วยค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าเดอะซันพบทางออกทางสว่างแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันพุธ กลางวันเนาะ ปกตินั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่ๆนะต่อไปนี้ก็คือ พบทางออกหมดเลยนะคะแล้วก็โชคดีนะคะปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในเร็ววันนี้จ้ะอ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะมีเลขสามมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้าง สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่า พี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ได้นะคะพี่น้องนะ และก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ได้รับการแก้ไข เกือบหมดแล้วนะคะอ่าเกือบหมดแล้วด้วยดาบสวมมงกุฎนะคะ แต่ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะ ในครอบครัวอ่าหรือไม่ก็ในที่ทำงานนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ และก็ในส่วนของการเงินนะคะ มีความรู้สึกว่าตั้งดีขึ้นนะคะ พี่น้องนะ มียอดเงินเข้ามาต่อไปนี้นะ ที่หวังเอาไว้ว่าจะได้เงินนั้นเนี่ย กำลังที่จะได้นะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะสำหรับเจ็ดเหรียญนะไม่ต้องวิตกกังวลให้มันมากนักนะคะ พี่น้องนะ เอาละและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อ่า The Star ให้พี่น้องวันพุธกลางคืน รอคอยค่ะนะรอคอยอย่างใจเย็นนะคะ และก็มีความหวังนะคะ และก็ทำปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องนะ และพี่น้องวันพุธกลางคืน ไปถึงดวงดาวแน่นะคะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหก และก็มีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหกและก็มีเลขเจ็ดนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ย เขาบอกว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่ดีไม่มี <laughs> นะคะ ไพ่ตัวนี้ก็บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีประพฤติดีประพฤติชอบสัมมาอาชีพนะคะอ่าเป็นคนขยันอ่าเป็นคนซื่อสัตย์ ได้ไพ่ตัวนี้ก็คือหมายความว่าเทวดาเป่าแตรให้พี่น้องได้ในสิ่งที่ดีๆกลับมานะคะปัญหาอุปสรรคถ้ามีก็คลี่คลายโดยด่วนอ่าว่าอย่างนั้นและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่า อ่าทำบุญให้ทานอ่านะคะปฏิบัติธรรมนะคะและก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศึกษาการอบรมนะคะ ศาสนาอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็พยายามให้เป็นสมถะสมดุลนะจ๊ะพี่น้องจ๋าและก็พี่น้องวันพฤหัสบดีจะมีโชคมีลาภเข้ามือนะถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะนะแต่ก็ได้เข้ามาค่ะเรื่องของการเงินยังคงลื่นไหลอยู่นะคะพี่น้องค่ะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักพิเศษว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะอย่าเพิ่งประมาทนะคะอย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะมันมีมันมีในลักษณะว่ายังไม่นิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานเรื่องของการเงินเรื่องของบริวารมันยังไม่นิ่งมันยังระสำระสายอยู่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับไพ่ตัวนี้นะคะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขสองมีเลขศูนย์มีเลขเก้า และก็มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขสอง มีเลขศูนย์ มีเลขเก้า และก็มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีจ้า ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้าง สำหรับพี่น้องวันศุกร์ ศุกร์ทุกวันทุกวันนะ <laughs> พี่น้องวันศุกร์นี่เริ่มที่จะ ตั้งดีในส่วนของกิจการและการงานนะคะเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะ แล้วก็เริ่ม คือหลังจากที่นิ่งๆเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มที่จะ เริ่มทำงานนะคะ เริ่มที่จะทำงาน แล้วก็เริ่มที่จะเปิดกิจการได้นะคะ ในลักษณะ ไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็เขาบอกว่าพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะออกเดินทางนะคะ อาจจะไปตรวจสุขภาพก็ได้ ไปหาหมอก็ได้นะคะ และสำหรับไพ่ตัวนี้ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดี ด้วยเงื่อนเวลานะคะ เวลาเปลี่ยนนะคะ สถานการณ์ต่างๆ มันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอน คือพี่น้องวันศุกร์นะคะ และก็พี่น้องวันศุกร์ยังคงที่จะหนึ่งควบคุมสถานการณ์ได้เป็นปกติและยังมี บริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะ โอเค และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะอ่าทักพิเศษว่าพี่น้องวันศุกร์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจัญไรไม่มีต่อไปนี้นะคะ จะตั้งดีนะคะ ปาฏิหาริย์จะเกิดนะด้วยบุญกุศลที่พี่น้องวันศุกร์นั้นอ่าสั่งสมมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเจอทางออกทุกเรื่องนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขแปด มีเลขหก มีเลขสี่ มีเลขสองนะคะ มีเลขแปด มีเลขหก มีเลขสี่ มีเลขสองนะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันดูกันนะคะ นี่ <laughs> พี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์คะ เดเรสขึ้น เป็นไงมั่งคะสุขภาพ ปวดท้องไหม ขี้รั่วหรือเปล่า <laughs> นะคะ กินอาหาร อย่าลืมนะคะ กินร้อนช้อนกลางคนละอัน <laughs> แล้วก็ล้างมือทุกครั้ง แล้วก็ในเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนนะ เราจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ไม่งั้นแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขี้รั่วขี้แตกขี้แตนลำไส้อักเสบนะ <laughs> คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องนะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แต่ถ้าสมมติไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพก็ทำนายแค่เคล็ดให้นะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีจบ เริ่มต้นใหม่ หมายถึงว่ามันตายไปแล้ว และมันก็จะเกิดใหม่นะ เอาเป็นแบบนั้นกันค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะ และก็ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะเป็นปกติ คือไม่มีอะไรคืบหน้า อ่า แต่ก็เป็น เป็นการที่ไม่ ไม่มีอะไรเสี่ยง แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ก็คือ The Sun นะ เขาบอกว่าต้องรีรอนะ และยังคงวงเวียนอยู่ที่เดิมนะ เห็นไหมคะ <laughs> ทุกเรื่องการงานก็ยังทำอยู่ที่บ้านที่ช่อง ไม่ได้ไปไหนไกล ยังคงอยู่กับบ้านกับช่องเก็บ เก็บตัวนะอย่างนี้นะคะ แต่มีงานทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ายังคงที่จะไม่ประมาทอยู่ในการใช้ชีวิตนะคะ พี่น้องวันเสาร์นะ เอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร ทักว่าโอ้ยอยากจะออกนอกพื้นที่จะแย่อยู่แล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็พี่น้องวันเสาร์นั้นมองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะ บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไร อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิด <laughs> หวังว่าอย่างนี้กันนะคะ แล้วก็บอกว่าโอ้ยอยากจะออกนอกพื้นที่ อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปทำงานและหรืออย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อย่าเพิ่งก่อนนะคะพี่น้องนะอ่าอยู่กับที่ก่อนนะ แล้วก็ทำอะไรที่เรามีภารกิจอยู่ณขณะนี้ให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขเจ็ด และก็มีเลขสี่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขเจ็ด และก็มีเลขสี่นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ เอาละป้าหมออวยพรนะคะ ให้กับพี่น้องของหมอทุกวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง และก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ พี่น้องนะ เป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ